สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ พาชมทุ่งชมทุ่ง นาข้าวไม่งามนะปีนี้ข้าวน้ำท่วม แล้งแล้งแล้งแล้วก็มาท่วมข้าวก็เลยไม่งามพี่น้อง นู่นดอกสีม่วงสวยจังเลย ชมบรรยากาศ เดินเลาะนาสักหน่อยก่อนพี่น้อง พาเดินเลาะนา อันนี้ก็ ฝนแล้ง ข้าวตายหมด แล้วก็มาน้ำก็มาท่วมอีก จากที่แล้งข้าวตายแล้วก็น้ำก็มาท่วม ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น โอ๊ย จะไปตรงไหนล่ะลืมข้ามตรงนี้ ลืมข้ามพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ พอบ่ละปุ๋ยเอ้ย ฮะ โอ้สีขาวมาเยอะจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสวัสดีกันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ